สวัสดีครับ มาพบกับผมเบสอีกแล้วนะครับ กับช่อง English with Genius นะครับ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะทำไมมีเอ่อแรปเปอร์ผมสีรุ้งชูสองนิ้วอยู่บนหน้าจอนะครับ เป็นแค่วิดีโอของของของเว็บ Genius ที่เราใช้ในการเรียนภาษาอังกฤษกันนะครับ ไม่ได้จะมารีวิวเพลงของคนนี้นะ แต่ว่าเห็นว่าเท่ดีน่ารักดีก็เลยเอาขึ้น <laughs> คือถ้าทำผมทรงนี้สีนี้ในประเทศไทยเนี่ยผมบอกตรงนะ คือถ้าเดินไปที่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย คือคือคือมองแน่นอนอะมีคนมองแน่นอนนะครับเอ่อคนอื่นอาจจะตกใจว่าแบบมึงเอ่อมีอะไรติดหัวปะวะ เออ <laughs> นะครับ อ่ะ ช่างมัน วันนี้เพลงที่ผมจะมารีวิว จะมาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันเนี่ย เป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆ และเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงเพลงแรกในในโลกเลยนะ ที่สามารถขายได้มากกว่า ห้า ล้านก๊อปปี้ภายในระยะเวลาแค่ หก เดือนแรกเท่านั้น คือเพลงอื่นก็ขายได้เยอะเท่านี้นะ แต่ว่าอาจจะช้ากว่านี้หน่อย แต่อันเนี้ยเพลงเนี้ยแค่ภายใน หก เดือน สามารถขายได้ถล่มทลายเยอะมาก และเป็นเพลงที่ขึ้น top chart อันดับหนึ่งแทบจะทุกประเทศทั่วโลกเลยนะ ในตอนนั้นนะนะครับ ก็แล้ว เอ็ม วี เนี่ยค่อนข้างที่จะ art มากเลยอะแบบว่าติสมาก โดดเด่น unique มาก ไม่เหมือนใครนะครับ ถ้าใครรู้สึกอยากรู้แล้วว่าเพลงนี้มันคือเพลงอะไรนะครับ ก็อาจจะรู้แล้วแหละ ตั้งแต่ชื่อคลิปใน YouTube แล้วใช่ไหม เพราะผมใส่ไว้นะ <laughs> เพลงเพลงนี้ชื่อว่า Somebody That I Used to Know นักร้องชื่อว่า Gotye นะครับ Gotye ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงนี้นะ ผมแนะนำให้ไปดูไปฟังก่อนนะครับ ผมมี เอ็ม วี เปิดให้ดูนะ แต่ไม่มีเสียง ใส่เสียงไม่ได้ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แต่ถ้าคุณดูคลิปผมแล้วดู เอ็ม วี ไปด้วย คุณจะรู้เลยว่าทำไม เอ็ม วี มันถึงมีคนดูตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกว่าคนนะครับ เพลงปล่อยมาตอนปี สองพันสิบเอ็ด ปีนี้ สองพันยี่สิบ แสดงว่า เก้า ปีแล้วนะ เก้า ปีแล้ว แต่ก็ถึงพันล้านวิวแล้ว คืออย่าลืมนะว่าเพลงบางเพลงที่ที่ปล่อยมาปีเดียวกันเนี่ยบางเพลงยังไม่ถึง ห้าร้อย ล้านวิวก็มี แต่เพลงนี้คิดดูแล้วกันว่าดังขนาดไหน พันสี่ร้อย ล้าน เทียบกับเพลงที่ออกมาปีเดียวกันนะนะนะครับ แต่ถ้าเป็นเพลงสมัยใหม่ๆหน่อยก็อาจจะถึงพันล้านวิวง่ายขึ้นเพราะว่าจำนวนผู้ใช้สมาร์ทโฟนอะไรเยอะขึ้นด้วยอะไรการเข้าถึงอะไรมันก็มากขึ้นง่ายขึ้นเนาะนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ เพลงนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องราวนะครับ ให้คุณนึกภาพตามนะนะครับ ผมจะแปลไปด้วยคำไหนไม่รู้ ผมก็จะแปลให้ดู Now and then I think of when we were together. Now and then เนี่ยแปลว่า บางครั้งบางคราวนะครับ ก็คือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ย ก็คือสักพักเนี่ย มันก็จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็คือ I think of when we were together ก็คือฉันคิดถึงเมื่อตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันยังคบกันนะครับ ไม่ได้บ่อยนะ แต่ว่า now and then ก็คือเป็นครั้งเป็นคราว นานๆทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Like when you said you felt so happy you could die ผู้ชายคนนี้นักร้องเนี่ยบอกว่าตอนนั้นผู้หญิงเนี่ยบอกว่าเขามีความสุขมาก แทบจะตายได้เลย you could die นะครับ could มาจากคำว่า can ที่แปลว่าสามารถนะ คือแบบ โอ้โห มีแบบ happy มากอะแบบตายได้เลยอะนะ I told myself that you were right for me ฉันบอกตัวฉันเองว่าผู้หญิงคนนี้นี่แหละ เป็นคนที่ใช่สำหรับฉัน But felt so lonely in your company คำว่า company ไม่ได้แปลว่าบริษัทอย่างเดียวนะครับคำว่า company หมายถึงว่าการที่มีคนหนึ่งอยู่ด้วยกัน อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่า เหมือนเวลาสมมติว่าเราบอกว่า เฮ้ย ไปห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อยนะครับ ภาษาอังกฤษก็พูดว่า can can you go to the toilet as my company ก็คือไปห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย แสดงว่า company เนี่ยไม่ได้แปลว่าบริษัทนะ มันแปลว่าเหมือนกับไปเป็นเพื่อน หรือว่ามีคนอีกคนหนึ่งด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แต่ว่าแต่ว่าในท่อนนี้เขาบอกว่า but felt so lonely in your company เขาบอกว่า ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันกับผู้หญิงคนนี้มีคนอยู่ด้วยนะ แต่ก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนอยู่ตัวคนเดียว แสดงว่าร่างกายอาจจะอยู่ด้วยกัน แต่ใจไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แสดงว่าตอนแรกรักกัน แล้วสักพักอยู่ดีๆ อาจจะเริ่มแล้วเริ่มมีเรื่องเริ่มมีปัญหากันแล้ว But that was love and it's an ache I still remember นะครับ แต่ว่านั่นคือความรักแล้วก็มันก็ยังเป็น ache คืออะไรครับ ความเจ็บปวดนะครับจำได้ไหมเวลาเราบอกว่าปวดหัวภาษาอังกฤษอะไรครับ headache ใช่ไหม ache ก็คือออก egg เลยนะครับ egg เหมือนเหมือนคำว่าไข่อะ egg สระเอออ่างคอควายนะ ไม่ต้องไป h ไม่ต้องมีชอช้างนะ ไม่ใช่ชอช้างนะ ออก egg เลยนะครับนะคอควายนะนะ I still remember ฉันก็ยังจำได้อยู่ เพราะมันเป็นทั้งความรักและก็ความเจ็บปวด ก็คือทั้งรักทั้งเศร้านั่นเอง ต่อมาฮะ you can get addicted to a certain kind of sadness เขาบอกว่าคนเราเนี่ยสามารถยึดติดหรือติด เสพติดกับความเศร้า อะไรสักอย่างได้เป็นระยะเวลายาวนานนะ แบบว่าเหมือนคนที่เป็นโรคซึมเศร้า หรือคนที่อกหักอะฮะ สังเกตไหมว่าจะชอบคิดถึงแต่เรื่องนั้น ถึงแต่คนนั้นถึงแต่เหตุการณ์นั้นที่มันทำให้เราเศร้าไปอีกเศร้าแล้วเศร้าอีก ก็เขาพูดว่า addicted ก็คือเสพติดฮะ addicted นะ addicted คือจริงๆแปลว่าติดยาก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้หมายถึงว่าติดความเศร้า คืออกหักแล้วก็ฟังเพลงเศร้าอีกดูหนังเศร้าอีกอะไรทุกอย่างก็ใช่ไหมมันก็ไปหมดเลย like resignation to the end always the end resignation แปลว่าอะไรครับ มาจากคำว่า resign เนี่ย resign นะครับ แปลว่าลาออก resignation แปลว่าการลาออกนะครับก็หมายถึงว่า like resignation to the end always the end ก็คือ เหมือนกับอะไรที่มันจบแล้วอะ always the end ก็คือจบ ยังไงก็จบ คือใจมันไปแล้วอะใช่ไหมฮะ ใจมันไปแล้วอะถึงต่อให้ยื้อกันต่อไปต่อถึงต่อให้รั้งกันต่อไปมันก็มันก็จบอยู่ดี So when we found that we could not make sense ดังนั้นเมื่อตอนที่พวกเราเนี่ยผู้ชายทั้งผู้หญิงสองคนรู้แล้ว รู้ว่าทั้งสองคนเราไม่ได้รักกันแล้ว we could not make sense ก็คือเราเริ่มไม่เข้าใจกันแล้ว ไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วก็เข้ากันไม่ได้แล้ว could not make sense ก็คือเข้ากันไม่ได้นะฮะ Well you say that we will still be friends well คุณก็ยังพูดว่าพวกเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะ อ่า เลิกกันแล้วนะ แต่ยังเป็นเพื่อนกันได้นะผู้หญิงพูดนะ But I'll admit I, that I was glad it was over แต่ฉันน่ะ admit ฉันยอมรับเลยนะว่า ฉันรู้สึก glad glad แปลว่าอะไรครับ เคยได้เคยได้ยินใช่ไหม I'm glad to meet you อะไรอย่างงี้นะ ฉันยอมรับเลยว่าฉันดีใจนะ ที่มันจบ it was over ก็คือผู้ชายรอให้มันจบมานานแล้ว แบบไม่ไหวแล้วผู้หญิงแบบอาจจะวีนอาจจะเหวี่ยงอาจจะงี่เง่าเอาแต่ใจอะไรก็แล้วแต่นะผู้ชายรอผู้หญิงพูดแบบนี้มานานแล้วบอกบอกเลิกอ่ะนะครับ ท่อนฮุกมาฮะ But you didn't have to cut me off Make out like it never happened and that we were nothing And I don't even need your love You treat me like a stranger that feels so rough No you didn't have to stoop so low Have your friends collect your records and then change your number Guess that I don't need that though Now you're just somebody that I used to know ท่อนฮุกบอกว่า but you didn't have to cut me off ก็หมายถึงว่าแต่คุณไม่เห็นจำเป็นจะต้อง cut me off เลยอะ cut me off หมายถึงว่าตัดออกจากวงจรชีวิตไม่เหลือเยื่อใยเลยอะครับนะก็ตอนแรกผู้หญิงเขาบอกว่าให้เป็นเพื่อนกันไง แต่อันเนี้ยแสดงว่าอยู่ดีๆเนี่ยที่ผู้ชายมาพูดแบบนี้แสดงว่าผู้หญิงเขาไม่ไม่เอาเลยไม่ติดต่อไม่อะไรเลยอะเหมือนทำเป็นรังเกียจเลยอะแต่แต่ปากคุณบอกว่าเป็นเพื่อนอะแต่จริงๆพอการกระทำของคุณไม่เอาเลยทิ้งเลยอะ cut me off เลยอะแต่ผู้ชายก็เลยบอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องต้องจะต้องตัดสัมพันธ์ขนาดนั้นนี่ Make out like it never happened and that we were nothing. Make out แปลว่าจูบนะฮะ make out make out นะครับ จูบนะในนี้ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันไม่มีนะ จริงๆ make out แปลว่าจูบนะครับนะจูบกันเนี่ยเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น like it never happened ก็คือคนที่มันไม่รักกันแล้วอะต่อให้กอดต่อให้จูบกันเนี่ยมันมันไม่อยากแล้วอะถูกไหมความรู้สึกมันไม่ได้แล้วอะมันก็ทำเหมือน เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนไม่เคยเหมือนเราไม่เคยจูบกันไม่เคยมีอะไรกันมาก่อนเลยอะ that we were nothing เหมือนเราไม่ใช่อะไรกัน ไม่ใช่คนรู้จักเป็นคนแปลกหน้ากันอะ and I don't even need your love แต่ฉันก็ไม่ได้แคร์หรอกนะ ไม่ได้ต้องการความรักคุณอะไรขนาดนั้นหรอก but you treat me like a stranger and that feels so rough แต่คุณเนี่ยปฏิบัติกับฉัน treat เนี่ยครับแปลว่าปฏิบัตินะครับ หรือแปลว่ารักษาดูแลก็ได้นะนะครับปฏิบัตินี้นะครับ ในที่นี้แปลว่าแปลว่าปฏิบัตินะครับ แต่ว่าปกติแปลว่าดูแลรักษาก็ได้ เหมือนเวลาเราเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็จะเรียกว่า medical treatment ก็คือการรับได้รับรักษาทางพยาบาลนะครับ ทางการแพทย์ medical treatment แต่ถ้าเราไปเข้าคลินิกทำความงามเสริมงามทั่วไปรักษาสิวเลเซอร์อะไร เขาจะเรียกว่า just uh, treatment เฉยๆหรือ facial treatment อะไรอย่างงี้ก็ได้ facial ก็คือมาจากคำว่า face เนาะ treatment มี ment ด้วยนะ อันนี้คือ treat เป็น verb นะครับนะ but you treat me like a stranger and that feels so rough ก็คือคุณปฏิบัติกับฉันเนี่ยเหมือนกับฉันเป็น stranger เป็นคนแปลกหน้านะครับ มาจากคำว่า strange strange แปลว่าแปลกนะครับ strange อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม strange แปลว่าแปลกประหลาด แต่พอเติม r ไป stranger แปลว่าคนแปลกหน้า คนประหลาดก็ได้นะครับ and that feels so rough ก็คือ rough ก็คือแบบแย่มากนะครับนะหยาบคายหยาบนะขรุขระนะครับ ไม่เรียบ rough นะฮะ No you didn't have to stoop so low stoop แปลว่าอะไรครับ ก้มตัวก้มโค้งนะครับเนื้อเหมือนที่เราเวลาเราเดินผ่านผู้ใหญ่เราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ โค้งตัวลงใช่ไหมเพื่อแสดงความ นอบน้อมอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะแต่ในที่เนี้ยอย่าลืมว่าฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้มีวัฒนธรรมจะต้องมาก้มหน้าก้มตาหนีใครหรือให้ใครนะฮะ ถ้าใครทำการ stoop ก็คือการก้มหน้าก้มตาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่อยากเจอหน้าเราถูกไหม ไม่อยากเห็นหน้าเราไม่อยากเจอไม่อยากคุยไม่อยากอะไรไม่อยากสนใจเราอะนะแต่ผู้ชายคนนี้บอกว่าก็ไม่เห็นจะต้องก้มหน้าก้มตาหลบหน้าหลบตากันเลย นะครับ Have your friends collect your records and then change your number ให้เพื่อนของคุณเนี่ยผู้หญิงคนนี้ให้เพื่อนของเขาเนี่ยมาเก็บ record ก็คือมาเก็บแผ่น ซี ดี เพลงเห็นไหมเนี่ย ซี ดี เพลงที่มันเป็นเขาเรียกว่าแผ่นเขาเรียกว่าอะไร ไวนิลใช่ไหมแผ่นไวนิลกลมๆใหญ่ๆอะที่คนสมัยก่อนเขาเล่นกับเครื่องเล่นเพลงนะนะแสดงว่าเนี่ยเห็นไหมแบบในภาพนี้ Have your friends collect your records and then change your number โอ้โหเอามาเก็บคือเหมือนกับให้ผู้ให้เพื่อนน่ะมาเก็บของของผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงเคยเป็นแฟนกันเคยอยู่ด้วยกันใช่ไหม แต่ว่าผู้หญิงไม่ไม่มาเก็บด้วยตัวเองเว้ยคือคือแบบว่าเกลียดมากเลยแบบไม่อยากเจอหน้าแล้วอะก็เลยให้เพื่อนของมันน่ะมาเก็บข้าวเก็บของ ออกไปแทน นะครับเก็บของที่ห้องผู้ชายออกไปแทน แล้วก็ยัง change your number คือเปลี่ยนเบอร์ด้วย เปลี่ยนเบอร์มือถือด้วยโอ้โหมึง จะเกลียดกูอะไรขนาดนั้นมั้ยน่ะ นี่คือไปไปไปทำอะไรให้มึงมากปะเนี่ย นะ I guess that I don't need that though ผู้ชายก็บอกว่าเออแต่ฉันก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นอยู่ดีอะฉันไม่คิดก็ไม่ไม่สนใจอยู่แล้วเบอร์จะเปลี่ยนเบอร์ก็เปลี่ยนไปเอาของเอาของไปก็ไม่ได้อยากได้ก็ไม่ได้อยากจะโทรหาอยู่แล้วใช่ไหม Now you're just somebody that I used to know ตอนนี้คุณก็เป็นได้แค่ คนที่ฉันเคยรู้จักนั่นเองนะครับ นะก็นี่แค่ท่อนแรกนะ นี่แค่ท่อนแรกนะครับเป็นท่อนของผู้ชาย นะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เล่าเรื่องของฝั่งผู้ชายและฝั่งของผู้หญิงทั้งสองฝ่ายมาปะทะกัน นะครับ แต่ท่อนที่สองที่เป็นของผู้หญิงเนี่ยนะครับนักร้องที่ชื่อคิมบรามาร้องเนี่ยเป็นเรื่องของผู้หญิงนะฝ่ายผู้หญิงนะผมจะไม่เล่าแล้วกันเพราะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวนานมากแต่ถ้าใครชอบเพลงนี้อยากรู้เรื่องราวตอนจบมันเป็นยังไง ไปติดตามได้ด้วยตัวเองนะครับที่เว็บ genius dot com นะครับ เพลง Somebody That I Used to Know แล้วก็กดคลิกนะครับแบบนี้เลยเหมือนที่ผมสอนเรียนไปเรื่อยๆเปิดฟังเพลงคลอๆไปก็ได้แล้วก็อย่าลืมเปิด Dictionary Google Translate ก็ได้หรืออะไรก็ได้ด้านขวามือนะครับเพื่อเรียนภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมและช่อง English with Genius ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมชอบกดไลค์ Subscribe และสามารถ support ได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรด้านล่างเลยนะครับใครที่อยากให้รีวิวเพลงไหนต่อพิมพ์มาได้เลยนะครับ ก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ